ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ Hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวปราณใหม่นั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้เลยมันมีชื่อว่าอะไรนะ Inferno Kenjutsu นะครับทุกคนก็โอกาสออกนะครับจะอยู่ที่หนึ่งทับยี่สิบห้านะครับทุกคนครับก็นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยครับก็มันก็ออกยากอยู่เหมือนกันนะฮะเออก็นี่เลยมันจะมีสองอันนะครับก็คือ Blood Moon แล้วก็ Inferno นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว Inferno ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอ่าก็มาทำการรู้จัก skill กันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละ skill ใช้ cooldown เท่าไหร่แล้วก็ใช้จักระเท่าไหร่นะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับก็จะใช้จักระอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ cooldown สิบห้าวิ skill ที่สองนะครับใช้จักระ สองหมื่น แล้วก็ cooldown สิบแปดวินะฮะแล้วก็ skill ที่สามครับ skill ที่สามนี่จะใช้จักระอยู่ที่ สามหมื่น เลยนะฮะทุกคนแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินะฮะอันต่อมานะครับก็คือ Dragon Blade Dance นะฮะก็ใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ cooldown สามสิบ วินะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราก็มา test skill กันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละ skill มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับว่าหน้าตาของ skill มันเป็นยังไงแล้วก็ความสามารถเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลังนะครับก็ใช้ดูทั้งหมดสี่ skill เลยก็นี่ครับ skill R อ่า skill R เป็นอย่างนี้นะครับทุกคนครับโอ้ล้มด้วยนะติดล้มด้วยทำไปเล่นไป แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ skill T นะครับ อย่างนี้ทุกคนครับ skill T ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill Y นะครับโอ้ทุกคนครับมีมังกรด้วยอ่าแล้วก็ skill F นะฮะ skill สุดท้าย ตึ้มโอ้โหโอ้โหทุกคนครับโอ้ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงนิดนึงนะพลังมันเท่มากเลยนะทุกคนครับโหอย่างเอาเรื่อง โอเคครับทุกคนก็มาดูลักษณะ skill กันเลยดีกว่านะฮะเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะ skill แรกครับชาร์จนะครับแล้วก็ทำการพุ่งใส่ศัตรูนะครับทุกคน skill แรกนะครับศัตรูจะติดล้มด้วยนะฮะแล้วก็ skill ที่สองนะครับ โอ้ skill ที่สองเหมือนเป็นการฟันขึ้นดาบนะครับ damage ก็หลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคน อันนี้ขนาดยังไม่เปิดโหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาต้องเปิดโหมดดูนะครับว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก็อันนี้นะครับ rank น้องเขาก็ยังไม่สุดนะครับทุกคนก็ damage ก็อาจจะไปได้อีกนะครับ โอเค ต่อมา skill Y นะครับ ชาร์จแล้วก็ฟันครับโอ้ทุกคนครับ มันจะมีมังกรออกมานะครับ สีดำๆ แล้วก็ bloodline นี้นะครับ มันจะติดเผาไหม้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ คือแบบโหดมากครับทุกคน นี่ดูครับ โอ้โห ติดเผาไหม้รัวๆ แล้วก็ skill F นะครับ skill สุดท้ายชาร์จ แล้วก็ฟันนะครับ หนึ่งหมื่นสามหมื่นเจ็ดครับทุกคน โอ้โห โอ้โห โคตรแรงอ่ะทุกคนครับ อ่า อันนี้ก็คือ skill R นะครับ ใช้ใหม่นะ ปึ๊บ อ่า นี่ครับทุกคนติดล้มด้วย แล้วก็สามารถต่อ combo ได้เลยครับ นี่ แล้วก็ skill T กันอีกหนึ่งรอบนะครับ skill T ครับ อู้ฟันเป็นคลื่นนะครับ ประมาณ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย แล้วก็ skill Y นะครับ skill Y ชาร์จ แล้วก็ฟันทีหนึ่งครับ แล้วก็พุ่งใส่ แล้วก็จะมีมังกรออกมานะครับทำการอ่าทิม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 นะครับ แล้วก็จะติดเผาไหม้ด้วยเทวีสุริยานะครับ แล้วก็ skill F ครับ ตูมสามหมื่นเจ็ดครับทุกคน <laughs> โคตรแรงโอ้ทุกคนครับ คือแบบว่า damage แรงด้วย แล้วก็ burn damage ได้ดีมากเลยนะครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมดูนะครับ ทุกคนครับว่าแต่ละ skill มันอ่าติดเผาไหม้ทุก skill หรือเปล่านะครับ โอเคมาดู skill R นะครับ skill R ติดเผาไหม้ครับ ติดล้มด้วย โอ้โห ทุกคนครับ โอ้คืออย่างนี้มันก็ burn damage มันเลยดีครับ แล้วก็ skill T ครับโอ้ skill T ก็ติดเผาไหม้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill Y ครับ skill Y โอ้ทุกคนครับ เอาง่ายๆ คือติดเผาไหม้ทุก skill เลยนะครับ คือ damage ก็โดน เผาไหม้ก็โดน <laughs> โอ้โห คือแบบ คือถ้ายิ่ง combo กันนะครับสี่ skill นี้ combo กันไปเรื่อยๆ คือติดเผาไหม้กันแบบรัวๆครับ เนี่ยอย่าง skill F นะครับ ก็ประมาณ สี่หมื่น damage นะครับ ทุกคน สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ครับ โอ้ทุกคนดูครับ <laughs> เผาไหม้ทุก skill งี้ก็ฟันแบบโห เกินฟันกันมันเลยนะฮะ โอเคเราลองมาเปิดโหมดนะครับ นี่โหมดอันนี้นะครับ มันเป็นของโบลูมากินะครับ ทุกคนครับ คืออันนี้ผมจะเอา stat เฉยๆนะฮะ ก็ damage นะครับ ยังไปได้มากกว่านี้อีกนะฮะ น้องเขามีแค่นี้นะครับ ผมก็เลยใช้แค่นี้พอแล้วกันนะครับ โอเคมา skill R นะครับ skill R damage หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ คือ damage ไปได้เยอะมากเลยนะครับทุกคน ประมาณสักถ้าสุดๆเลยน่าจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะ โอเคต่อมา skill T นะครับ skill T damage หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ แปดพันสองฮิตก็ทั้งหมดก็จะมา ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ skill Y ครับ skill Y damage เท่าไหร่เอ่ยปึ๊บ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็จะมี แปดพัน รัวๆนะครับ <laughs> skill นี้นะครับก็จะประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ได้เลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือ skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้าย หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับแล้วก็ ห้าหมื่นสี่พัน โอ้ทุกคนครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ย หกหมื่นแปดพัน นะครับ <laughs> ห้าหมื่นสี่พัน กับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็เป็น หกหมื่นแปดพัน โอ้โหทุกคนครับคือ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว หกหมื่นแปดพัน เลยเหรอถ้าสมมุติว่า rank น้องเขาสูงๆนะครับแล้วก็อ่า stat นะครับบวก สามพัน ขึ้นนะฮะก็สุดๆเลยก็น่าจะประมาณอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับทุกคน <laughs> โอ้โหโคตรแรงเลย damage นี่ครับ สองหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ยังไม่รวม damage กับ damage เผาไหม้จากเทวีสุริยานะครับแล้วก็ skill ที่สองครับ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ แปดพันสองร้อย ครับสองฮิตคืออันนี้ยังไม่รวมกับเผาไหม้จริงๆนะทุกคนคือถ้าติดเผาไหม้ด้วยอ่ะ skill F skill เดียวแล้วก็บวกกับ stat ที่สุดๆจริงๆนะครับ คือ damage อาจจะรีดไปหนึ่ง skill นะครับอาจจะรีดไปถึงเกือบ หนึ่งแสน ได้เลยนะครับทุกคนเต็มที่ก็ประมาณ เก้าหมื่น อะไรแค่ประมาณนี้นะ <laughs> โอ้โหทุกคนครับคือสุดจริงครับทุกคน <laughs> คือแบบ damage ก็แรงนะครับแล้วก็ติดเผาไหม้อีกนะครับเออ damage ยังไม่นับรวมนะฮะ โอเคครับทุกคนครับก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับคือในเรื่องของ skill อ่ะเขาอาจจะติดสถานะพวกล้มอาจจะติดไม่เยอะนะครับแต่หลักๆแล้วเขาติดสถานะเผาไหม้ซะเยอะนะครับทุกคนครับก็มันก็สามารถเอาไป ฟาร์มได้แล้วก็เป็น พี วี พี ได้เหมือนกันนะครับทุกคนครับก็จุดเด่นก็อยู่ประมาณนี้นะครับโอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
It's the dream.